ใช้ อี เอ็ม อะ อีไกด์อะ
สวัสดีครับ
ให้มันเป็นพวก project flow เนี่ย
พอดี
มันมันเซฟมาเป็นไฟล์
พอดีเมื่อตะกี้
project งั้นก็คือ
ไม่ใช่เมื่อตะกี้ หลายวันก่อนไอ้ทาง
โหลดไปทำ content ได้ปกติ
ลุงให้เขาไปทดสอบเสาเข็มเนี่ยนะ ที่งานที่บ้านหมอโฟเนี่ย ว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่านะ เขาก็ส่งรายงานมาสักพักแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ยุ่งๆนิดนึงก็ไม่ได้เปิดดูก็เลย เปิดดูคร่าวๆแล้วเมื่อกี้นะจะพาดูก็ไม่เคย ไม่เคยจ้างบริษัทนี้นะ เป็นครั้งแรกที่จ้างก็ถือว่าทำงานดีนะครับ เริ่มเริ่มดูน่าเชื่อถือนะ บริษัทขอนแก่นพายเทสครับเป็นชื่อบริษัทเลย อยู่ที่ขอนแก่นใกล้บ้าน
ใช้อันเดียว
บ้านลุงอยู่งานลุงอยู่หนองคายเนาะ ก็ถือว่าใกล้นะ ดูมาตรฐานเนาะ แต่งตัวอะไรมันดูมาตรฐานดี อันนี้เขาอธิบายเรื่องการ test นะครับ เครื่องมงเครื่องมืออะไรต่างๆ วิธีการทดสอบต่างๆ เดี๋ยวไม่อ่านนะครับ เพราะว่าลุงก็ไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่นะ มันมันมันทำด้วยคนที่เชี่ยวชาญนะครับ คือตัวตัวเข็มเนี่ยเขาเขาทดสอบกำลังด้วยตัวบริษัทหนองคายคอนกรีตนะนะเขายังไม่ได้ส่งรายงานมานะก็ทดสอบอ่าด้วยการเช็คโบเขาอะนะเราก็จะเซ็นรับรองมาเรียบร้อยนะ แต่ว่านี่คือเราเช็คความสมบูรณ์ของเข็มอีกทีว่าเข็มที่ตอกลงไปมันมีหักมีอะไรไหมนะ ทั้งหมดเข็มมันหนึ่งร้อยสามสิบหกต้นนะ แต่ว่ามันยังทดสอบได้ไม่ทุกต้นเพราะว่าเขายังไม่ได้ขุดเปิดนะครับ ขุดส่วนหนึ่งประมาณร้อยสี่นี่สี่ร้อยสี่ต้นเนี่ย
เพราะว่าอาจจะให้เห็นภาพก่อนว่า
อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้แบบของหน้างานนะครับ ที่ทาง
process
ทางบริษัททดสอบเสาเข็มเขาถ่ายรูปไปแล้วเขาเทสนะครับ
ในการที่เราจะมาใช้ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น
อันนี้คือรายงานเขาครับ
มาเป็น dashboard แล้วทีนี้ไม่ว่าจะเป็น dashboard หรือโมเดลแต่
อืม
benefit ที่มันได้มันก็จะเป็นในในในความจริงในลักษณะที่ที่เป็นในอีเมลเดียวกัน
อ๋อ สีแดงนี่คือความยาวเข็มครับ นี่ครับ ความยาวเข็มไม่เท่ากันเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือเข็มสมบูรณ์ คือเราอยากรู้ว่าเข็มมันมันหักหรือเปล่านั่นแหละประเด็นนะ มันสมบูรณ์ไหม มันอะไรไหม ก็คือเข็มสมบูรณ์หมดนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ลุงดูหมดแล้วล่ะว่าเข็มมันสมบูรณ์หมดนะ อย่างนี้ก็มาถึงประมาณหกเมตรกว่านะ ไม่ถึงสิบเมตร หกเมตรกว่าต่อ เนี่ยบางต้นก็สั้นนะสี่เมตรกว่าใช่ไหม เข้าใจว่านี่เป็นความยาวนะ น่าจะถูกแหละ defect diagram detail mark แต่แต่ปกติบริษัทเสาเข็มตอกนะ เวลาเขาตอกเขาจะรู้อยู่แล้วนะว่าว่าเข็มมันมันมันหักหรือเปล่า มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันหักนะ เขาก็จะตอกซ่อมให้นะครับ ก็โอเคตามนี้ โอเคครับสำหรับ
อันนี้
อันนี้ก็ตามนี้ครับ ค่าทดสอบเท่าไหร่ก็ค่าทดสอบเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่นกว่าบาทนะ ไม่รู้เขาคิดยังไงแหละ แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ทำเพื่อความสบายใจนะ ของของทางเราด้วยที่เป็นคนสร้างเนาะ แล้วก็ทางเจ้าของด้วย เพราะว่าด้วยความที่มันตอกลง แล้วก็ความยาวมันลงไม่เท่ากันนะ มันก็มีความกังวลนะ เพราะว่าเห็นไหม dowel bar ไม่เหลือเลยครับ บางต้นเนี่ยมันตอกไม่ถึง dowel bar มันเผื่อไว้แค่สองเมตรไงลุงก็ไม่นึกว่ามันจะตอกแบบนี้ถ้าถ้ารู้ว่ามันจะตอกไม่ลงนี้เดี๋ยวจะให้ใส่ dowel bar แบบยาวตลอดเลย <laughs> ก็น่าจะดี แต่นี้เราไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะเข็มข้างล่างนะ ทดสอบดินก็ไม่ไม่ฟ้องคือเราเราตอนทดสอบดินเราเจาะแค่สามหลุม ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับงานบ้านอะ แล้วเราก็เอาเข็มมาตอกทดสอบหน้างานด้วย แต่มันไม่เจอไอ้ตำแหน่งที่ดินมันเป็นแบบแบบที่บอกคือมันมันตอกไม่ลงอะดินมันชั้นดินแข็งมันอยู่ข้างบนชั้นดินดานมันอยู่สูงอะนะ ก็ ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับก็คือเช็คพวกเขาได้ก็คือตามนี้แล้วก็ เหล็ก dowel bar ไม่มีแต่ว่าด้วยความที่ลุงไม่ได้ออกแบบ เสาเข็มให้มัน อ๋อลูกค้าโทรหาเดี๋ยวขอรับลูกค้าก่อนนะน้องโบ ฮัลโหลครับ
สสวัสดีค่ะ